สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ AesZa พารีวิวนะครับ เอสเชื่อว่าหลายๆคนโดยเฉพาะมือใหม่นะครับ เกิดคำถามขึ้นกับตัวเองว่า เราเนี่ยควรจะเติมลมปริมาณเท่าไหร่ดี วันนี้เอสมีเวลาเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าไปศึกษามา ก็วันนี้จะนำข้อมูลที่ได้ไปอ่านมาเนี่ย มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ เรื่องของลมยางเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ เพราะว่ายางที่แข็งหรือว่าอ่อนเกินไปเนี่ยจะส่งผลต่อสมรรถนะการขับขี่ได้นะครับผม แล้วก็จะมีผลต่อความปลอดภัยขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูงด้วยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ เราจะมาฟังกันดูนะครับว่ารถของเราที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย เราควรจะเติมลมยางประมาณเท่าไหร่กันดีนะครับ สำหรับแรงดันลมยางที่เหมาะสมกับรถเก๋งทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง ปอนด์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยที่เราต้องบรรทุกผู้โดยสารหลายๆคน หรือว่ามีสัมภาระท้ายรถเยอะๆเนี่ยนะครับ เราก็ควรจะเพิ่ม ปริมาณของลมยางอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า ปอนด์นะครับ เพื่อรับกับน้ำหนักสิ่งของหรือว่าคนที่เราบรรทุกเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็มีข้อควรระวังนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเติมลมยางมากหรือน้อยเกินไปเนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อรถของเราได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเติมลมยางมากเกินไปเนี่ยก็จะลดประสิทธิภาพการเกาะถนนของยางนะครับ และทำให้ช่วงล่างของเราเนี่ยแข็งกระด้างขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเติมลมยางน้อยเกินไป หรือว่าปล่อยให้ยางอ่อนนะครับ ก็จะเสี่ยงต่อยางระเบิด ถ้าเกิดว่าเราขับขี่ด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยครับ ก็จะสามารถทำให้ยางของเราเนี่ยระเบิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะหมั่นเช็คลมยางบ่อยๆนะครับ ยิ่งออกเดินทางไปต่างจังหวัด เดินทางไกลๆใช้ความเร็วสูงๆ ควรจะเช็ค บ่อยๆด้วยนะครับผม ทั้งนี้ก็มีอีกหลายปัจจัยนะครับ ที่ต้องนำมาคิดวิเคราะห์กันว่ารถที่เราใช้อยู่เนี่ยควรจะเติมลมยางเท่าไหร่ อย่างเช่นล้อยางที่เปลี่ยนมานะครับ หรือไม่ก็ ฟีลลิ่งที่เราชอบนะครับ แต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกัน บางคนชอบแบบ นุ่มๆหน่อย บางคนชอบแบบกระด้างนิดๆนะครับผม แล้วแต่ด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยชอบยังไงกันนะครับ อาจจะมี หลายๆอย่างที่ต้องนำมาคิดวิเคราะห์กัน อาจจะลองเติมแข็งดูก่อนก็ได้นะครับ ประมาณ สามสิบสี่ แล้วค่อยๆลดลงมาเหลือ สามสิบสาม ถ้ายัง ไม่ถูกใจยังรู้สึกว่ามันต้องนุ่มกว่านี้ก็อาจจะลองเติมเป็น สามสิบสอง นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับ มีปัจจัยเยอะแยะมากมาย อันนี้ไม่มีกฎตายตัวนะครับ ว่าเราควรจะเติมเท่าไหร่ ยังไงก็ใช้ตัวเองเป็นที่ ตัดสินใจดีที่สุดครับ เพราะว่ารถเราเองเราใช้เองนะครับ จะนุ่มหรือว่าจะแข็งยังไงเราก็ควรจะปรับตามที่เรา ชอบ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยนะครับ อย่าลืมข้อนี้ด้วยนะครับ และสำหรับรถของเอสเองนะครับ คันนี้เอสเติม สามสิบสอง ปอนด์ทั้ง สี่ เส้นเลยนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลย ก่อนหน้านี้ก็เติม สามสิบสี่ ครับ แล้วก็ลดลงมาเหลือ สามสิบสาม ก็ยังรู้สึกว่ายังนุ่มไม่พอ ก็เลยปรับมาเป็น สามสิบสอง นะครับ อันนี้ก็รู้สึกโอเคแล้วครับกับ ปริมาณลมที่เติมเข้าไป สามสิบสอง ปอนด์ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่เอสไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับ ออกทริปกัน มีคนอยู่ในรถหลายคน แล้วก็มีของสัมภาระเพิ่มขึ้นมา เอสก็จะเติมขึ้นเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบสาม หรือ สามสิบสี่ ก็แล้วแต่จำนวนคนแล้วก็สัมภาระด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ขับขี่ปลอดภัย คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะครับ และสำหรับคนที่คิดไปไกล อย่าลืมเตรียมเงินไว้เติมน้ำมันเยอะๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ